ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งท่านที่เคยดูเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ไลน์เดียวเท่านั้นไม่มีไลน์อื่นนะครับ Motto เก้าห้า นี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะโอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการดูนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่ ไพ่สองสำรับนี้จะใช้เสริมกำลังซึ่งกันและกันในการ double check พลังงานนะครับนะ เพื่อความโชคดีสองเท่าทวีคูณอะไรประมาณนี้นะครับ หัวข้อ random ที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับทำใจสบายๆ ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์พระคุณพ่อแม่บิดามารดา นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆก็ได้เช่นการทำใจให้เป็นสมาธินะครับนะ เริ่มจากสำรับที่หนึ่งก่อนนะครับ โอเค วันนี้ใบแรกคุณได้ไพ่ โอ้โห มือดีอีกแล้ววันนี้ใบแรกมาสิบถ้วยเลย Ten of Cups ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขครอบครัวสุขสันต์ใบนี้นะครับ ตีความได้หลากหลายอย่างแต่ความหมายหลักๆ คือความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะ ถ้าคนโสดอยากมีคู่มีโอกาสได้คู่คนมีคู่มีครอบครัวแปลว่าครอบครัวสุขสันต์หรือไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานะใดๆก็แล้วแต่แปลว่าคุณควรจะมีสุขดีเป็นพื้นฐานแน่นอนว่าคนเราอาจจะไม่ได้มีสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ไม่ได้ทุกข์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างคละเคล้าปะปนกันไปแล้วแต่โอกาสต่างกรรมต่างวาระขอให้สบายใจกับไพ่สิบถ้วยใบแรกนี้นิมิตหมายอันดีของความสุขความเจริญที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วในบางท่านด้วยนะครับสิบถ้วย Ten of Cups การันตีตามตำราสากลความสุขความเจริญมาแล้วหรือบางท่านได้รับแล้วด้วยซ้ำนะไปกันต่อนะโอเคอืม สบายใจเลยใบแรกสวยงามสวยงามเออ ใบถัดมาจะเป็นอะไรมาลุ้นกันนะครับ โอ้แปดดาบไม่ต้องกลัวแปดดาบนะครับ Eight of Swords ใบแรกสิบถ้วยมีความสุขไปแล้วแปดดาบนี้ผมมองว่าเป็นความคิดกังวลล่วงหน้าของคุณคุณอาจจะมีภาวะที่กังวลล่วงหน้าคิด ห่วงกังวลในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดหรือแม้แต่กังวลว่ามีเหตุการณ์ใดอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่แบบนี้บางท่านอาจจะอยู่ในภาวะที่โดยรวมก็มีความสุขดีแต่ก็อดกังวลไม่ได้ว่าเดือนต่อไปสามเดือนต่อไปปีหน้าจะเป็นอย่างไรอย่างนี้นะครับแม้แต่บางท่านมีญาติพี่น้องมีบุตรหลานเป็นห่วงคนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับไม่ต้องกลัวนะทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้ไขทุกคนมีปัญหามากบ้างน้อยบ้างมันจะคลี่คลายไปได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูใบถัดไปว่าเขาจะบอกอะไรนะ อ่า นี่ไงผมรู้ละ อ่าสิบไม้เท้า ten of wands หลายท่านมีโอกาสกังวลเรื่องงานถูกไหมครับ บางท่านอาจจะกังวลว่างานที่ทำอยู่นี้มาถูกทางแล้วหรือยัง งานที่ทำอยู่นี้จะมีอนาคตไปได้ไกลอีกแค่ไหนอะไรแบบนี้ หลายท่านเป็นห่วงเรื่องงาน หรือแม้แต่บางท่านคิดเปลี่ยนงานอยู่นะ ก็กังวลว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมอะไรแบบนี้ ขอให้พักใจวางลงก่อนตั้งใจทำหน้าที่ณปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนนะครับ การงานที่คุณทำอยู่ผมเชื่อว่าจะนำความสำเร็จมาสู่คุณเป็นอย่างดีนะ ยังเชื่อว่าแม้จะเป็นภาระกายภาระใจที่ค่อนข้างหนัก แต่จะนำความสุขสบายมาให้ในอนาคตเลยนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นเดี๋ยวมาดูใบถัดไปก่อนนะครับ เราจะยังไม่ด่วนสรุปนะครับ อืม <laughs> พูดไม่ทันขาดคำถูกใจจริงๆไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่อัศจรรย์ปาฏิหาริย์จริงๆ เมื่อกี้นี้มีไพ่ความกังวลมีไพ่ทำงานหนักและตามมาด้วยหนึ่งเหรียญเหรียญเริ่มเทิมจากฟากฟ้าหนึ่งเหรียญเป็นไพ่โชคลาภถ้าใบเดียวคือได้โชคลาภแน่นอนแต่ถ้าออกมาประกบขยายเรื่องการงานตีความได้ว่าการเหน็ดเหนื่อยของคุณจะคุ้มค่าเหนื่อยได้ผลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อยนะครับหรือเป็นรางวัลชีวิตก็ได้เช่นกันประมาณนี้ทรัพย์สินมหาศาลจากฟากฟ้าตามหน้าไพ่ไพ่ทาโร่อธิบายกันตรงไปตรงมาตามภาพนะครับไพ่ original หนึ่งเหรียญคือโชคลาภเงินทองจากฟากฟ้าจากมือที่มองไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ให้คุณได้เกิดโชคลาภราวปาฏิหาริย์เออนะครับนะแต่ไม่ได้หมายความว่านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆจะได้โชคลาภมาโดยง่ายไม่ใช่นะครับคุณต้องขยันขันแข็งด้วยแล้วก็อยู่ในความดีเป็นหลักนะครับความถูกยึดถือความถูกต้องเป็นหลักโชคดีถึงจะมานะประมาณนี้ดวงส่วนหนึ่งความขยันขันแข็งอีกส่วนหนึ่งประกอบกันนะครับประมาณนี้ดูดวงดูให้เป็นกำลังใจชีวิตอย่าไปงมงายนะครับคนเราไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆแล้วมันจะโชคดีไม่ใช่ต้องทำความดีคู่กันไปด้วยนะโอเคไปกันต่อแล้วก็อืม โอ้ The Hangman อ่าคุณไม่ต้องกลัว Hangman Hangman มันเป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายอีกใบหนึ่งซึ่งหมายความว่าเป็นแง่ดีก็ได้หมายถึงการรอคอยความคาดหวังในสิ่งที่จะได้ในอนาคตการรออย่างมีความหวังหรือถ้ามองแบบบางท่านอาจจะเครียดอยู่ก็คือรอบางสิ่งบางอย่างมานานแล้วไม่ได้สักทีขึ้นอยู่กับแต่ละท่านต่างกรรมต่างวาระอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นนะครับอย่าลืมว่าวันนี้เรามีใบแรกมาเป็นสิบถ้วยและมีหนึ่งเหรียญด้วยไม่ธรรมดาต่อให้คุณมีภาระใจภาระกายหนักแค่ไหนก็แล้วแต่นะ Hangman เนี่ยมันจะเป็นการรอคอยที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนบางอย่างเรียกว่าต้องใช้เวลายกตัวอย่างการปลูกต้นไม้ใหญ่บางต้นอาจจะต้องใช้เวลาปลูกกันเป็นสามปีห้าปีสิบปีกว่าจะเห็นผลผลิตแบบนี้นะครับลองนึกภาพตามดูนะครับหลายสิ่งหลายอย่างต้องอาศัยเวลาผมเชื่อว่าการรอคอยนี้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอนแล้วก็มาดูกันต่อนะอืม อ่าสี่เหรียญ Four of Pentacles สบายใจได้ บอกแล้วไงว่าค่อยๆเติบโตโดยลำดับ เป็นการรอคอยที่คุ้มค่า คุณจะมีโชคจากการทำงาน การทำงานหนักการเหน็ดเหนื่อยใดๆจะเห็นผลคุ้มค่า ผลิดอกออกผล และคุณจะมีเงินเก็บตั้งตัวได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ในกรณีที่คุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ส่วนคุณที่ยังใช้ชีวิตปกติดีไม่ได้ลำบากใบนี้ทำนายว่าเป็นช่วงที่ดีของการเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บหอมรอมริบสร้างฐานะให้มั่งคั่งยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นการเตรียมเงินสักก้อนเพื่อไปลงทุนใดๆก็แล้วแต่ที่คุณ มุ่งหวังไว้ก็เป็นไปได้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนการจะใช้เงินว่าจะใช้เงินทำสิ่งใดหรือจะเก็บเงินดีแบบนี้ แล้วแต่แต่ละท่านทำตามสะดวกได้เลยนะครับ แล้วก็ โอ้โห ราชินีไม้เท้า Queen of Wands การงานโดดเด่นมาเลยใบนี้นะทำนายได้หลักๆสองอย่างเลยอย่างแรกคือการงานของคุณจะเจิดจรัสไปชิวเลยนะครับ คิดอ่านการใดทำสิ่งใดเจริญก้าวหน้าแน่นอนด้วยฝีมือคุณเอง หรือคำทำนายที่สองของใบนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้ความเมตตาดี หากคุณทำงานอิสระค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวไม่มีเจ้านายนั่นตีความอีกอย่างได้ว่าลูกค้าหรือคู่ค้าหุ้นส่วนผู้เกี่ยวข้องจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี โดดเด่นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สูงกว่าคุณผู้ใหญ่กว่าคุณอะไรแบบนี้นะครับเขาจะสนับสนุนคุณเป็น backup หนุนหลังให้คุณอย่างดีงามมากๆเลยนะ สบายใจได้เลยนะครับ แล้วก็เออ โอ้สวยงามสามไม้เท้า Three of Wands สิ่งที่คุณทำอยู่คาดหวังความก้าวหน้าได้ในระยะยาว ถ้าคุณลังเลว่าคุณมาถูกทางแล้วหรือยังหน้าไพ่นี้บ่งบอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว กิจการงานใดก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่ตอนนี้มาถูกทางแล้วมีโอกาสก้าวหน้าเลี้ยงตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้ถึงขั้นมั่งคั่งร่ำรวย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบนี้อีกความหมายหนึ่งนะท่านที่ทำงานทางไกลติดต่อต่างประเทศ หรือว่ารอคอยสิ่งใดจากทางไกลมีโอกาสได้สมหวังด้วยนะครับ ดีงามมากไปกันต่อนะครับ โอเค อ่า อ่า โอ้โหดีว่าดี ราชินีเหรียญ ไพ่อภิมหาเศรษฐีนะครับไม่ธรรมดาคุณครับใบนี้ออกมาเตรียมตัวรวยได้เลยราวปาฏิหาริย์บางท่านอาจจะแย้งในใจว่าเอ้ยฉันยังไม่มีอะไรเลยกำลังเหนื่อยยากแสนสาหัสอยู่มันจะร่ำรวยได้ยังไงคำว่าร่ำรวยในแต่ละคนนี่เราไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแต่คำว่าร่ำรวยขึ้นหมายความว่าฐานะคุณจะดีขึ้นการกินการอยู่สุขสบายขึ้นรายรับลาเงินมีเงินเข้ามือมากขึ้นเก็บเงินได้มากขึ้นหรือมีบางท่านมีโชคดีแบบนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับนี่คือพลังงานที่ดีมากไพ่ออกมาดีผมก็ทำนายดีตามหน้าไพ่ตามเนื้อหาตำราสากลราชินีเหรียญคือไพ่ อภิมหาเศรษฐีอีกใบหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่ดูได้หมดนะครับถ้าคุณผู้ชายมาดูคุณมีโอกาสได้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าอยู่ให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่หมายความว่าจะเจอสุภาพสตรีที่ perfect เข้ามาสนับสนุนการใช้ชีวิตให้เติบโตไปด้วยกันอย่างงดงามส่วนคุณผู้หญิงถ้าหยิบได้ใบนี้มาดูคลิปนี้เจอใบนี้ตรงตัวคุณจะมีชีวิตที่ดีราวเจ้าหญิงแบบนี้และไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามในพลังงานรวมราชินีเหรียญหมายความว่าความมั่งคั่งร่ำรวยระดับอภิมหาเศรษฐีรับไว้เลยนะโอเคไปกันต่อพลังงานวันนี้ดีมากแม้จะมีความเหนื่อยยากออกมาบ้างแต่คุณไม่ต้องกลัวความเหนื่อยยากทั้งหลายจะส่งผลดีอย่างแน่นอนและจะนำปาฏิหาริย์ข่าวดีมาให้คุณได้ด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์ข่าวดีของคุณจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างขอให้ไพ่ขยายต่อไปนะครับเออ โอ้โหปาฏิหาริย์มาแล้วครับผม Judgment พรจากฟ้าพรอันประเสริฐคำพิพากษาตัดสินจากสวงสวรรค์คุณทำสิ่งใดไว้คุณจะได้สิ่งนั้นเออใครทำดีมาโดยตลอดขยันขันแข็งมาโดยตลอดซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดเตรียมรับผลดีเตรียมรับสิ่งดีๆได้เลยนะความสุขสดชื่นกำลังจะมาถึงคุณแล้วแต่ใบนี้ก็ต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงไว้อีกในแง่มุมหนึ่งนะถ้าคุณเคยทำผิดไว้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่คุณก็ต้องรับผลนั้นเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าใบนี้คือทำดีได้ดีถ้าทำผิดไว้ก็ต้องรับผลนั้นก่อนนะครับค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับคนเราผิดพลาดกันได้ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคนที่เคยทำผิดพลาดนะครับแก้ไขได้ส่วนคนทำดีมาตลอดเตรียมเฮข่าวดีกำลังมาแล้วนะครับนะโอเคไปกันต่อ สวยงามพลังงานวันนี้ อ่า ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่อัศจรรย์นะครับ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่อัศจรรย์กับหัวข้อวันนี้ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดกับคุณ The Star ออกมาเลยใบนี้รู้กันดีอยู่แล้วถ้าคุณที่ดูไพ่เป็นประจำนะความหมายแรกคือถ้ามีสิ่งใดที่ต้องฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขสิ่งนั้นจะดีขึ้นนะครับได้รับการบำรุงฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขและความหมายที่สองตรงตัวคือการมีชื่อเสียงการเป็นที่ยอมรับความเจริญรุ่งเรืองใดๆก็แล้วแต่การมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ได้ยากเราแทบทุกคนมีสื่อในมือใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ present ตัวเองออกสื่อสามารถก้าวหน้าในอาชีพของท่านได้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์คุณสามารถมีชื่อเสียงในแวดวงของคุณได้พอชื่อเสียงมาเงินทองจะไปไหนเสียเออมาแล้วบางท่านอาจจะมีโชคดีมีชื่อเสียงได้ชั่วข้ามคืนเลยนะสมมุติว่าคุณทำคลิปอะไรสักอย่าง present ตัวเอง present สินค้า present บริการของคุณลงออนไลน์แบบนี้แล้วจู่ๆมันเป็นไวรัลเปรี้ยงปร้างขึ้นมาคุณดังได้เลยนะนี่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งลองดูนะครับทำให้สุดฝีมือเดี๋ยวสิ่งดีๆตามมาเองอ่าให้เชื่อมั่นให้ศรัทธานะครับแล้วก็ไปไปกันต่อนะ อ่า โอ้โห เชื่อมั่นศรัทธาสุดยอดใบนี้ น่ารักผมชอบ ย้ำบ่อยๆเลย Strength ออกมา สาวแกร่งกับสิงโตนะครับ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ปัญหาใดๆที่เคยมีมาจะถูกคลี่คลายหรือพบทางออกประมาณนี้ สาวแกร่งกับสิงโตไพ่ Strength ตามตำรายิปซีทาโร่สากลบ่งบอกไว้ชัดเจนว่าปัญหาใดๆจะถูกคลี่คลาย สิงโตที่ดุร้ายดุดันเจ้าป่าจอมพลังแบบนี้ แต่ต้องมาเชื่องอยู่ในอ้อมกอดหญิงสาวเชื่องเป็นแมวเลยแบบนี้ทำนายกันตามตรงว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ทุกปัญหาจะแก้ไขได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเอาอยู่ เออเอาอยู่หมัดเลยนะครับประมาณนี้นะ ขอให้เชื่อมั่นในความสามารถของคุณและดวงชะตาที่ดีนะช่วงเวลานี้นะครับ รับรองได้เลย เออ ไปกันต่อเลยนะครับ อืม ดีงามแน่นอน โอ้สี่ถ้วย Four of Cups ใบนี้อ่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีแต่มีคำเตือนแฝงอยู่เล็กน้อยคือ อ่าให้คุณใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ให้ระมัดระวังตัวเลือกที่เข้ามาสักหน่อยอ่าอ่าถ้าสิ่งดีก็น้อมรับไว้ แต่ถ้าสิ่งใดไม่ดีก็ปฏิเสธบ้าง อาจจะหมายถึงบางท่านที่ชอบช่วยเหลือผู้คนอะไรแบบนี้ปฏิเสธใครไม่เป็นลองดูใหม่นะ ปฏิเสธคนบ้างนะ อะไรที่เกินกำลังอะไรที่ไม่ไหวจริงๆ ลองปฏิเสธดูบ้างทำเท่าที่ทำไหวแล้วก็ปฏิเสธคนให้เป็นชีวิตคุณจะเบาสบายมากขึ้น เราแนะนำอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่ใช่ อย่าไปตีความว่าเห็นแก่ตัวในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ เห็นแก่ตัวคือเราไปเอาเปรียบผู้อื่น แต่ถ้าเรารักษาสิทธิ์ของเรานะทำเท่าที่ทำไหวดูแลธุระตัวเอง ช่วยคนอื่นตามกำลัง อันไหนเกินกำลังก็ไม่ต้องช่วยปล่อยวางบ้างปฏิเสธบ้าง อันนี้ไม่ถือว่าเห็นแก่ตัว คุณไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับใบนี้นะโอเคไปกันต่อ อืม โอ้สบายใจได้ละ The Chariot ออกมา ใบนี้คือไพ่ความก้าวหน้าที่ชัดเจนนะครับ ความหมายที่หนึ่งคือความก้าวหน้า สิ่งใดที่ดีกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณ ปาฏิหาริย์ข่าวดีกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทาง หรืออีกความหมายหนึ่งความหมายที่สองคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะไม่ว่าจะเป็นเซลล์คนค้าคนขายอาชีพที่เดินทางบ่อยๆเป็นประจำโดยตรงเช่นแอร์โฮสเตสสจ๊วตนักบินคนขับยานพาหนะต่างๆขับรถขับเรือขับเครื่องบินอาชีพใดก็แล้วแต่ที่เดินทางเป็นประจำจะโชคดีนะครับใบนี้ตีความหลักๆสองอย่างนะอย่างแรกย้ำเลยว่าโชคดีกำลังเข้ามาหาคุณอย่างที่สองงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆโดดเด่นมากประมาณนี้ไปกันต่อ อ่า ข่าวดีและปาฏิหาริย์ของคุณวันนี้โดดเด่นมากเรื่องการงานการเงินนะครับความสัมพันธ์ยังไม่ปรากฏแต่ไม่เป็นไรนะครับเอาเงินเอางานก่อนเนาะประมาณนี้นะ เดี๋ยวความสัมพันธ์ดีเองโอ้โห อัศจรรย์อีกแล้วไพ่ทาโร่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าความสัมพันธ์ไม่ปรากฏหกถ้วยออกมาเลยความสัมพันธ์ออกมาเลยแหมไพ่เขารู้ใจเราจริงๆนะครับหกถ้วยความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างมิตรภาพเพื่อนฝูงเพื่อนเก่าสังคมคุ้นเคยคนคุ้นเคยอะไรแบบนี้มิตรสหายให้โชคเพื่อนเก่าให้โชคอะไรแบบนี้ใครก็แล้วแต่ที่รู้จักกันแล้วอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วให้โชคและในบางท่านมีโอกาสพัฒนาเป็นคนรักเอาสิ เหลือเชื่อเมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าไพ่ความสัมพันธ์ยังไม่ออกหกถ้วยเขาแสดงตัวออกมาเลยแหม ทันใจนะครับรู้ใจเราจริงๆโอเคมาเดี๋ยวไปดูสำรับที่สองต่อนะครับเพื่อขยายความให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการ double check พลังงานเสริมพลังงานซึ่งกันและกันดูซิว่าสำรับที่สองอยากจะมีอะไรบอกเราเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับมาดูกันต่อนะอืม โอ้สองเหรียญโอเค คุณจะอยู่ในชีวิตที่มีความ balance ที่ดีนะครับเรียกว่าจะ balance จัดการสมดุลชีวิตได้อย่างดีนับจากนี้เป็นต้นไปเมื่อโชคดีเข้ามาหาคุณคุณได้รับโชคดีเมื่อไหร่ชีวิตคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นที่หนักจะเบาที่เบาก็จะสบายยิ่งมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบดีแล้วมองอีกมุมหนึ่งถ้าถามเจาะจงเรื่องการเงินใบนี้ก็คือการเงินที่หมุนเวียนดีอาจจะมีการรับซ้ายจ่ายขวาบ้างในบางท่านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าการเงินจะหมุนเวียนถ้ามีรายจ่ายจะมีรายได้เข้ามาทันเวลานี่คือความหมายทางด้านการเงินแต่ถ้าเป็นความหมายในการใช้ชีวิตหมายถึงชีวิตคุณจะค่อนข้างสมดุล balance ดีไม่หนักไม่เบาไม่สุดโต่งจนเกินไปก็ได้เช่นกันนะครับโอเคไปกันต่อนะเอ่อ โอ้สามดาบ Three of Swords โอเคคุณไม่ต้องกลัวสามดาบใบนี้ออกมาไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์คุณจะแย่ลงหรือจะต้องมีใครมาทำให้ผิดหวังเสียใจใบนี้ในมุมมองของผมนะเราดูบริบทจากไพ่ ทุกใบที่เปิดออกมาเราไม่ได้ดูใบนี้ใบเดียวเราดูทุกใบที่ออกมาประกอบร่วมกันคุณโชคดีดวงดีมาตลอดไพ่ดีออกมามากมายใบนี้เข้ามาเตือนนิดเดียวว่าอย่าไว้ใจคนจนมากเกินไปอ่าอย่าไว้ใจคนจนมากเกินไปไม่ได้หมายความว่าให้มองโลกในแง่ร้ายนะครับไม่ใช่ตั้งกำแพงสูงลิบไม่ได้ขนาดนั้นแต่หมายความว่าใช้ชีวิตไปตามปกติเนี่ยแหละแต่อย่าไปให้ใจใครมากเกินความจำเป็นเพราะบางทีคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจโอเคแม้แต่คนดีๆที่หวังดีต่อกันแต่บางทีลึกๆแล้วเขาอาจจะมีความคิดบางอย่างอยู่ที่เราก็ไม่อาจทราบได้เอาเป็นว่าผมขออนุญาตแนะนำจากใบนี้ว่าคุณอย่าไปเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังเวลามีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจใดๆอย่าเล่าให้ใครฟังสุ่มสี่สุ่มห้านะขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะถ้ามีปัญหาใดๆให้ปรึกษาคนในครอบครัวหรือปรึกษาคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นอย่าเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังแล้วก็ อย่าเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆ เราสามารถมองโลกในแง่ดีได้แต่ก็ไม่ใช่ไว้ใจขนาดที่จะให้ยกตัวอย่างนะให้คนนู้นมาทำธุรกรรมการเงินแทนให้มาดูแลกิจการแทนอะไรแบบนี้คัดกรองคนให้ดีคุณมีโอกาสผิดพลาดมีโอกาสเสียใจจากการถูกทรยศหักหลังได้ถ้าคุณไว้ใจคนมากเกินไปนะครับเอาแต่พอดีพอดีนะครับประมาณนี้แต่ผมเชื่อว่าดวงคุณดีมาโดยตลอดใบนี้เขามาแนะนำเท่านั้นเองว่าอย่าประมาทกับการคบหาคนเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวสามดาบนะครับประมาณนี้อย่างที่บอกนะ ถ้าพลังงานดีเราก็ถ่ายดีตามหน้าไพ่แต่ถ้ามันดูไม่ดีเราก็มีคำแนะนำให้เช่นกันประมาณนี้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองไว้ใจคนเท่าที่จำเป็นโอเคไปกันต่อแล้วก็อืม โอ้โหไม่ต้องกลัวแล้วสามดาบเมื่อกี้ทำอะไรคุณไม่ได้ ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะวางตัวเป็น คัดกรองคนอย่างชาญฉลาดและ The Sun ออกมาแล้วเห็นไหมครับไพ่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลออกมาแล้วทราบกันดีว่า The Sun ไพ่ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดของไพ่ทาโร่สากลคือความสำเร็จทั้งปวงเอ้าอธิษฐานเลยตอนนี้เลยนะใบนี้ The Sun ออกมาเปล่งประกายแล้วนะครับอยากได้อะไรอยากให้อะไรเกิดขึ้นดีๆอธิษฐานสิ่งดีๆให้ตัวเองก่อนเลยพอเรามีความพร้อมเราจึงค่อยไปช่วยคนอื่นโดยลำดับแบบนี้นะครับอธิษฐานเลยนะครับนะปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณข่าวดีกำลังมาแล้ว The Sun การันตีใบนี้ออกมาไม่เคยพลาดข่าวดีมาแน่นอนรับไว้เลยนะเรามาโชคดีร่วมกันนะครับโอเคไปกันต่อ ชื่นใจจริงๆไม่ธรรมดาวันนี้เออ <laughs> แล้วก็ ชอบพลังงานแบบนี้โอ้โห Double Check เกิดผลแล้วครับวันนี้ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles วันนี้มีราชินีเหรียญสองใบนะ ตอนแรกก็มีสำรับที่หนึ่งก็มีราชินีเหรียญ สำรับที่สองก็มีราชินีเหรียญการ double check ของเราวันนี้พลังงานโชคดีทวีคูณสองเท่าออกมาแล้วความมั่งคั่งมหาเศรษฐีสองเท่าราชินีเหรียญรับไว้เลยนะครับเมื่อกี้ The Sun ไปแล้วนะ The Sun ไปแล้วเห็นเห็นนะ ความสุขความเจริญบริบูรณ์สมบูรณ์แบบมาแล้วการันตีด้วยราชินีเหรียญสองใบสองสำรับไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนอ้าวนะตามวาสนานะครับทำดีมาได้ดีแน่นอนขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีนะครับส่วนที่ท่านที่กำลังพยายามอยู่ก็เราก็เป็นกำลังใจให้นะทำดีต่อไปได้ดีแน่นอนขอให้เชื่อนะดวงชะตาคุณดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติครับผมราชินีเหรียญสองใบไม่ธรรมดาโอเคไปกันต่อเลยนะ โอ้วันนี้ชื่นใจมากๆปาฏิหาริย์ข่าวดีมาจริงๆคุณกำลังจะโชคดีราวปาฏิหาริย์อย่างคาดไม่ถึงเร็วๆนี้ด้วยเร็วๆนี้มันแค่ไหนให้มองภายในนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยที่คุณได้ดูคลิปนี้นะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหกเดือนว่ากันไปช้ามากเร็วมากแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านอย่าไปล็อกเวลาอย่าไปใจจดใจจ่อแล้วมันจะมาถึงเร็วขึ้นอ้าลองดูนะ ถ้ายิ่งใจจดใจจ่อมันจะรู้สึกว่าช้าเอออย่าไปรอคอยใช้ชีวิตปกตินะครับนะ โอ้โห สุดยอด ขออนุญาตเถอะดีใจมากดีใจด้วยคนเลยในฐานะผู้เปิดไพ่หกไม้เท้า six of wands ไพ่แห่งชัยชนะความสำเร็จทุกประการ victory ออกมาแล้วนะครับ รับไว้เลยนะ The Sun ราชินีเหรียญหนึ่งเหรียญไพ่ดีๆ วันนี้ The Star ทั้งหลายที่เปิดไปแล้ว การันตีตอกย้ำเพิ่มเติมด้วย หก ไม้เท้า Six of Wands คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ถ้าคุณดำเนินการทุกอย่างด้วยความขยันขันแข็งคิดดีทำดีซื่อสัตย์สุจริตไม่ประมาท คุณสำเร็จแน่นอน ดวงดีราวปาฏิหาริย์ที่เหลืออยู่ที่การกระทำบอกแล้ว องค์ประกอบดีๆทั้งหลายตอนนี้อยู่ในตัวคุณแล้ว สร้างผลผลิตดีๆขึ้นมานะครับนะ ขอให้มีความสุขขอให้โชคดีไปดูกันต่อ อีกสักใบสองใบ ก่อนที่จะสรุปในวันนี้นะครับนะ ก่อนที่จะสรุปในวันนี้เนื้อหาเข้มข้นมากวันนี้ ดวงดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวไพ่อุปสรรคที่ออกมาบ้างเล็กน้อยนะครับ เราแนะนำไปแล้วนะว่าแก้ไขอย่างไรได้บ้าง ให้เชื่อในไพ่ที่ดี เชื่อในพลังงานที่ดี ดวงดีโชคดีราวปาฏิหาริย์กำลังมาเร็วๆนี้แล้วนะครับ โอ้โห ดีหรือไม่อย่างไรคุณพิจารณาเอาเองนะ เปิดกันเห็นเห็น The Emperor อำนาจบารมีความเพียบพร้อมจะบังเกิดกำเนิดขึ้นแก่ตัวคุณ คุณจะมีโชคลาภมีวาสนาที่ดีขึ้น ถ้าเคยลำบากมาก่อนชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ ถ้าสุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นนี่คือความหมายแรก และความหมายที่สองคือคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ส่งเสริมดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ผู้มีอำนาจจะเอ็นดูคุณนะครับ ใบนี้นะย้ำเลยนะตัวคุณเองที่จะเติบโตมีอำนาจขึ้นมา หรือผู้มีอำนาจเอ็นดูคุณก็ได้เช่นกัน โอเค ขออีกสักหนึ่งใบก่อนสรุปนะครับ เข้มข้นมากวันนี้ดวงดีกันมาก ปาฏิหาริย์ข่าวดีมาจริงๆ การันตีด้วยไพ่ดีๆทั้งหลายอ่าโอ้โหหนึ่งถ้วย ตอนแรกที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าวันนี้ความสัมพันธ์ไม่เด่น แต่ก็ยังมีหกถ้วยออกมาเกี่ยวกับมิตรภาพณเวลานี้วินาทีนี้หนึ่งถ้วยออกมาแล้ว คุณมีโอกาสได้มิตรใหม่ได้ความสัมพันธ์ใหม่ด้วยอ้าวการงานการเงินดีแล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์ดีๆตามมา ใครไม่เชื่อก็อยากให้ลองเปิดใจเชื่อดูบ้างไพ่ทาโร่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นความมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์โชคดีข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โดยสรุปแล้ววันนี้ข่าวดีและปาฏิหาริย์ของคุณที่จะมาถึงคุณเร็วๆนี้คือเรื่องการงานดีการเงินเด่นและมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีเมื่อการงานการเงินดีมิตรภาพดีๆความสัมพันธ์ดีๆจะตามมาเองคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณหวังไว้นึกอะไรไว้คิดอะไรไว้มีโอกาสได้ดังหวังนะครับรับไว้เลยนะโอเคคลิปยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวจะมีใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดมาสรุปให้อีกหนึ่งใบว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในลำดับถัดๆไปคุณควรวางตัวอย่างไรหรือกระทำอย่างไรขออีกหนึ่งใบเพื่อเป็นการสรุปส่งท้ายวันนี้ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับเออก้าวต่อไปของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้โห อัศจรรย์ตามหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีมาแล้ว บางท่านได้รับแล้ว บางท่านกำลังจะได้รับ The Magician ไพ่แห่งปาฏิหาริย์ไพ่หมอดูครูบาอาจารย์นักปราชญ์ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดนะครับ The Magician การันตี ชีวิตคุณกำลังก้าวหน้า มุ่งมั่นทำความดีตั้งใจอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความถูกต้องแล้วชีวิตคุณจะดีคุณมาถูกทางแล้ว รับไว้เลยนะครับ โอเคโชคดีแล้วนะ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ